แมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าแห่งยูโร 2024 ทำไมยอดทีมบนเกาะอังกฤษค่ะถึงถูกเรียกในฉายานี้ไปติดตามได้ใน Euro Side Story กับโอสิริวิไลโคชนาถค่ะ เหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะคะสำหรับมหกรรมชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปอย่างยูโร 2024 จะเปิดฉากฟาดแข่งกันอย่างสนุกนะคะบนพื้นแผ่นดินอินซิเล็กเยอรมนีค่ะ สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะคะต้องบอกว่ามีนักเตะที่เดินทางมาร่วมแข่งขันทั้งหมด 624 คนจาก 24 ชาติด้วยกัน อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะคะว่าทำไมทีมเรือใบสีฟ้าจึงเป็นเจ้าแห่งยูโร 2024 เราจะเฉลยให้ฟังตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าสโมสรนะคะที่มีนักเตะติดทีมชาติมากที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้นะคะต้องยกให้ยอดทีมแห่งเกาะอังกฤษแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่แหละค่ะ โดยลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาค่ะเดินทางมาร่วมแข่งขันในครั้งนี้นะคะทั้งหมด 13 คนด้วยกันค่ะเรามาแบ่งกันนะคะว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยจะอยู่ในทีมชาติไหนกันบ้าง เริ่มกันที่สิงโตคำรามอังกฤษนะคะซึ่งเป็นเต็งหนึ่งของรายการนี้นะคะมีนักเตะจากเรือใบสีฟ้าติดมาด้วยกันทั้งหมด 3 คนด้วยกันค่ะ 3 คนนี้นะคะก็ประกอบด้วยฟิลโฟเดน จอห์นสโตนแล้วก็คายวอลเกอร์ค่ะส่วนทีมชาติโปรตุเกสเต็ง 5 ของรายการนะคะก็มีติดเข้ามา 3 คนด้วยกันค่ะก็มีทั้งรูเบน ดีอาสนะคะมัตเทอุส นูเนสแล้วก็แบร์นาโด ซินวาขณะที่ทีมชาติเบลเยียมค่ะก็ติดมาด้วยกัน 2 คนค่ะก็เป็นเควินเดอะบอยนะคะ playmaker ตัวเก่งของทีมคนนี้ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะแล้วก็มีเชเรมี่โดกูนะคะที่ติดเข้ามาในทีมชุดนี้ด้วยค่ะนอกจากทีมใหญ่ที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะก็ยังมีทีมใหญ่อีกมากมายค่ะที่ยังมีติดนะคะไม่ว่าจะเป็นสเปนนะคะโครเอเชียสวิตเซอร์แลนด์นะคะเนเธอร์แลนด์ด้วยอันนี้ก็ติดอีกทีมชาติละ1คนค่ะเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะสำหรับนักเตะของทีมเรือใบสีฟ้าแต่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะไม่ใช่ทีมเดียวค่ะที่มีนักเตะเดินทางมาร่วมแข่งขันในยูโร 2024 มากที่สุดนะคะยังมีอีกหนึ่งทีมค่ะต้องยกให้กับทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลาน แชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาลล่าสุดนะคะก็มีนักเตะตบเท้าเข้ามาร่วมแข่งขันในมหกรรมกีฬาแห่งนี้นะคะทั้งหมด 13 คนเช่นเดียวกันค่ะ อินเตอร์มิลานเนี่ยมีนักเตะที่เดินทางมามากที่สุดนะคะแน่นอนว่าอยู่ในทีมอัสซูรีอิตาลีนะคะมากถึง 5 คนด้วยกันค่ะนำโดยทางด้านของนิโคโล บาเลล่าแล้วก็ดาวิเด ฟรัสเตซีส่วนที่เหลือนะคะก็มีติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศสตุรกีสวิตเซอร์แลนด์แอลเบเนียแล้วก็ออสเตรียค่ะ อันดับ 1 และอันดับ 2 ผ่านไปแล้วนะคะ ทีนี้มาดูทีมอันดับ 3 กันบ้างค่ะ ที่มีนักเตะติดทีมในศึกยูโร 2024 มากที่สุดนะคะ อันดับ 3 เนี่ยมี 3 ทีมด้วยกันค่ะ เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมง บาร์เซโลนา แล้วก็เรอัลมาดริดนะคะ ทั้งหมดเนี่ยติดทั้งหมดทีมละ 12 คนด้วยกัน ส่วนทีมขวัญใจคนไทยค่ะ อย่างหงแดงลิเวอร์พูลนะคะ รวมถึงยูเวนตุสนะคะ มีนักเตะติดเข้ามานะคะ 9 คนขณะที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแชมป์ FA คัพฤดูกาลล่าสุดนะคะ ก็มีเข้ามาเหมือนกันนะคะ ทั้งหมด 8 คนค่ะ ทีนี้เรามาเจาะลึกนะคะว่าทำไมแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงเป็นเจ้ายูโร 2024 จากการจัดอันดับของ Transfermarkt นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมสถิติมูลค่าของนักเตะนะคะ ยังบ่งบอกด้วยนะคะว่าทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ เป็นทีมที่มีมูลค่าของนักเตะรวมสูงสุดในทัวร์นาเมนต์นี้อีกด้วยนะคะ โดยนักเตะทั้ง 13 คนนะคะ มีมูลค่ารวมกันนะคะ สูงถึง 826 ล้านยูโรค่ะ หรือประมาณ 33,000 ล้านบาทนะคะ ทีนี้มาเจาะลึกกันที่เรื่องของตัวนักเตะกันบ้างค่ะอย่างที่บอกไปแมนเชสเตอร์ซิตี้มียอดรวมมูลค่านักเตะเนี่ยอยู่ที่ 826 ล้านยูโรใช่ไหมคะ อันดับหนึ่งของนักเตะในทีมเนี่ยยกให้เป็นฟิลโฟเดนค่ะ ปีกของทีมชาติอังกฤษนะคะ เรียกได้ว่ามีราคาประเมินสูงสุดนะคะถึง 150 ล้านยูโร หรือประมาณ 6,000 ล้านบาท แล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะสื่อของอังกฤษเองนะคะ ก็ได้มีการตีข่าวออกมานะคะว่าฟิลโฟเดนเนี่ยอาจจะกลายเป็นนักเตะอังกฤษค่ะที่มีค่าตัวสูงสุดของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะคะ หลังจากจบภารกิจยูโร 2024 หากโฟเดนกับเรือใบสีฟ้าตกลงสัญญาใหม่กันได้เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจค่ะ รองลงมานะคะคือโรดรีค่ะ นักเตะของกระทิงดุสเปนนะคะ มีมูลค่า 120 ล้านยูโร หรือ 4,800 ล้านบาทค่ะอันดับ 3 ค่ะ รูเบน ดิอาสนะคะ จากโปรตุเกสนะคะ ต้องบอกว่ามีมูลค่านะคะ อยู่ที่ 80 ล้านยูโร หรือ 3,200 ล้านบาทค่ะ รองลงมานะคะ เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงค่ะ เป็นสโมสรที่มีนักเตะนะคะ 1 คนที่ต้องบอกว่ามีมูลค่ามากที่สุดนะคะ ในทัวร์นาเมนต์นี้ และคนคนนั้นอยู่ข้างหลังของโอเองค่ะ จะเป็นใครไม่ได้นะคะ นอกจากคิเลียน เอ็มบัปเป้ค่ะ ค่าตัวของเขานะคะ ต้องบอกว่ามีมูลค่าอยู่ที่ 180 ล้านยูโร หรือประมาณ 7,200 ล้านบาท เท่ากับทางด้านของจูดเบลลิงแฮมนะคะ ซึ่งเป็นห้องเครื่องของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดค่ะ ต้องบอกว่าเดี๋ยวคู่นี้นะคะฤดูกาลหน้านี้ระเบิดเถิดเทิงแน่ๆค่ะ เพราะว่าเอ็มบัปเป้เองนะคะ ก็จะหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะคะ ในช่วง 30 มิถุนายนนี้ แล้วก็จะกลายเป็นนักเตะของราชันชุดขาวค่ะ หลังจากที่ตกลงสัญญากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเวลา 5 ปีด้วยกันค่ะ เดี๋ยวต้องติดตามฟอร์มนะคะของทั้งคู่ในศึกยูโร 2024 ก่อน แล้วก็อย่าไปติดตามกันต่อได้ในฤดูกาลต่อๆไปด้วยนะคะ ส่วนอันดับ 3 นะคะ เป็นทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลค่ะ มีมูลค่านะคะ 585 ล้านยูโรค่ะ อันดับ 4 ค่ะ เป็นเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะคะ มีมูลค่า 572 ล้านยูโร และอันดับ 5 นะคะ เรอัลมาดริดยอดทีมแห่งลาลิก้าสเปนค่ะ มีมูลค่า 518 ล้านยูโรค่ะ การครองแชมป์นะคะ ทั้งนักเตะที่ติดทีมชาติมากที่สุด รวมถึงสโมสรที่มีนักเตะมูลค่ารวมมากที่สุดในทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 แน่นอนว่าการันตีความสามารถของนักเตะเรือใบสีฟ้าได้เป็นอย่างดีนะคะ ในทัวร์นาเมนต์แห่งนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามกันได้เลยนะคะ กับฟอร์มของพวกเขาค่ะว่าหนึ่งในนักเตะของเรือใบสีฟ้าจะสามารถชูถ้วยแชมป์ยูโร 2024 ครั้งนี้ได้หรือไม่นะคะ ไปติดตามกันได้พร้อมกับการถ่ายทอดสดของทาง PPTV HD 36 ค่ะ หากชอบเรื่องราวเจาะลึกข้างสนามของ Euro Side Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ PPTV Sport ด้วยนะคะ